เก็บกระเป๋าเดินทาง เตรียมตัวเดินทางไกล อยากจะพักกายใจ ที่มันเหนื่อยล้า ออกไปบนเส้นทาง ที่ไม่รู้ว่าต้องเจออะไร ไม่ต้องคิดมากมาย เพียงแค่ฉันมีเธอ โอ้ ขอแค่เราได้ไปด้วยกันก็พอแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านคลิปนี้นวัดจัดไปจะมารีวิวสถานที่ท่องเที่ยว ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดร้อยเอ็ด คือผาหมอกมิวาย อยู่ที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด จะพาไปชมความงดงามและไปสัมผัส การใช้ชีวิตของชาวแคมปิ้งที่มาท่องเที่ยวณสถานที่แห่งนี้ ติดตามรับชมบรรยากาศได้เลยครับ
นอนดูแสงรำไร ของดาวบนท้องฟ้าจับมือและหันมองตา
จุดนี้นะครับจะเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ที่มีความสวยงามมากนะครับเราจะไปดูนะครับขณะนี้ ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าแล้วนะครับเราจะเดินไปดูมุมนี้นะครับเป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่นักท่องเที่ยวจะพลาดไม่ได้นะครับที่จะมาถ่ายรูปนะครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากไสเนาะ
มาจาก
มาจากอำเภอเมืองร้อยเอ็ดค่ะ
อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับว่า
ใช่แล้ว
สถานที่แห่งนี้ที่เรามาเที่ยวเนี่ยครับคือผาหมอกมิวายเนี่ยประทับใจหม่องใด
ก็อากาศตอนนี้คือแบบเย็นมากค่ะแล้วก็แบบข้างจากที่เห็นด้านหลังก็คือสวยมากวิวสวยแบบจริงๆมีหมอกชม
ตะวันกำลังจะตกดิน
ใช่
มาช่วงเวลานี้กำลังพอดีถ้าอากาศแบบนี้นะ
อืม ใช่
วันนี้มากางเต็นท์ไหม
คะ วันนี้ไม่ได้มากางค่ะ
ไม่ได้มาค่ะมา
อ๋อจะมาชมความงาม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ พอดีมาไหว้พระที่เจดีย์ ค่ะ ก็เลยเลยมา
เรามาเห็นความงามอย่างนี้แล้วอยากจะเชิญชวน นะครับคนที่ไม่เคยมาหรืออยากจะมาอีกนะครับเชิญเลยครับ
อ่ะคิมพี่เดน
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะที่ร้อยเอ็ดก็มี unseen ให้คนต่างจังหวัด ก็เข้ามาท่องเที่ยวนะคะ มากางเต็นท์มาแคมปิ้งกันได้นะคะ ลองมาดู Uh, Welcome everyone to ร้อยเอ็ด uh, here named uh, ผาหมอกมิวาย uh, you can uh, camping can uh, uh, make uh, can cooking the barbecue yeah welcome <laughs> ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ
ไม่มีเรื่องราวมากมายวุ่นวายฉันพอแล้ว ขอแค่เราได้ไปด้วยกันก็พอแล้ว Just have me and you, baby, me and you.
ก็จะมีเส้นทางลงไปข้างล่างนะครับ จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดู บรรยากาศข้างล่างนะครับ โอ้ ลมแรงอากาศหนาวมากครับตอนนี้
เก็บกระเป๋าเดินทาง เตรียมตัวเดินทางไกล อยากจะพักกายใจ ที่มันเหนื่อยล้า ออกไปบนเส้นทาง ที่ไม่รู้ว่าต้องเจออะไร ไม่ต้องคิดมากมาย เพียงแค่ฉันมีเธอ ขอแค่เราได้ไปด้วยกันก็พอแล้ว
วันนี้เรามาแคมปิ้งกันอยู่ที่ผาหมอกมิวาย นะครับ อากาศหนาวมาก
เนาะปากปิดเนาะ
ๆ อันนี้ก็มาแอลกอฮอล์ชนิด เบาๆนะครับ อืม สปาย สปาย คลาสสิก สปายคลาสสิก อร่อยอร่อย
อ่านออกอยู่
<laughs> อืม เธอเต็กใกล้จะสุกแล้ว เดี๋ยวได้กินนะ
มันมืดมันมืดมองไม่เห็นสงสัยจะสุกแล้ว
แล้วก็ ดื่มสปายไปด้วยอร่อยอร่อย สบายสบายวันหยุดหยุดพักผ่อนครับ
อาจจะหนาวจนหัวใจสั่นไหวแต่ว่าฉันอุ่นใจ ก็เพราะฉันมีเธอ
สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ มาพร้อมกับสายลมแล้วก็ความเยือกเย็นความหนาว ตอนนี้อยู่ที่ สิบห้า องศา เป็นบรรยากาศที่บอกว่านะครับสดชื่นมากๆ เช้านี้เราก็มี กาแฟ กาแฟขนมปังไหนนะ ชนแก้วหน่อยลูก ชนแก้ว อันนี้ลูกชายไอ้ตาเหลี่ยม ไอ้ตาเหลี่ยมลูกพ่อ กาแฟขนมปัง เช้าเช้าเดี๋ยวสายๆมาเขาก็จะมีย่างย่างมี อะไร ไข่กระทะอะไร แม่ครัวกำลังดำเนินการอยู่
คำคือที่ฉันมีเธอ เธออยู่ตรงนี้ เธออยู่ตรงนี้ เวลาทุกวินาที เธออยู่ตรงนี้ เธออยู่ตรงนี้ เวลาผ่านพ้นเป็นปี เธออยู่ตรงนี้ คงอยู่ตรงนี้ แม้ตอนกิน เค เอฟ ซี เธออยู่ตรงนี้ คงอยู่ตรงนี้ ก็ขอแค่เราได้ไปด้วยกันก็พอแล้ว
เมนูเช้านี้ได้อะไรเอ่ย ไข่กระทะ
ตอนนี้กำลังเตรียมหมู ใส่รสดีเยอะๆ ถ้าไม่อร่อยก็โทษรสดี บอกว่ารสดีแล้วยังไม่ดี รับแขกบ่อย มาอุทยาน
มาอุทยาน
เจ้าหน้าที่
ตายจนแบบด่างดิบอยู่
ทำเป็นแบบ
เออจับมือหน่อยจับมือ เออ จับมือ เออมันอยู่
อาบน้ำไหมมัน
เอาจับมือมาจับมือมือมาลูกมือมา เอ
นั่นเห็นไหมเอา
อ อืม
ทำไมมันทำเป็นเร็วแท้หรือมันทำเป็นอยู่แล้ว
เออ
ขายของ
เออ
ไม่งั้นมันไม่ได้ของกิน
รู้จักนำเหนอเออนี่นะ
จับมือเออ
ข้างไหนได้บ้างได้สอง
เออ โอ้ไข่แม่คือฟองไงเดี๋ยววะ
มันจะเป็นไข่ดาวหรือจะเป็นไข่กระทะเนี่ย
วัว วัว
ใส่อะไรก็ได้กินหมด
เออไม่แล้ว
ไหม้แล้วเนี่ยไหม้แล้วนี่ ไข่กระทะหรือจะเป็น
เพราะว่า กระทะทองดำ
มันมันก็ได้จะนี่อะไรนี่
อยากจะพักกายใจ
สเต็ก
มัน
ที่บุยโบนก็เป็นตะเสียบแท้
ล ออกไปบนเส้นทาง
คีโบน
ที่ไม่รู้ว่าต้องเจออะไร
อันนี้กำลังใกล้จะสุกแล้วนี่
ไม่ต้องคิดมากมาย เพียงแค่ฉันมีเธอ
บรรยากาศดีมาก อันนี้คือ บรรยากาศ ช่วงเช้าวันที่ยี่สิบสี่ครับ
หลีกหนีเรื่องราวมากมายวุ่นวายฉันพอแล้ว ก็ขอแค่เราได้ไปด้วยกันก็พอแล้ว Just have me and you baby me and you นอนดูแสงรำไร ของดาวบนท้องฟ้าจับมือและหันมองตา บอกรักจากหัวใจ ลมเย็นโชยพัดมา อาจจะหนาวจนหัวใจสั่นไหวแต่ว่าฉันอุ่นใจ ก็เพราะฉันมีเธอ ก็ขอแค่เราได้ไปด้วยกันก็พอแล้ว หลีกหนีเรื่องราวมากมายวุ่นวายฉันพอแล้ว ก็ขอแค่เราได้ไปด้วยกันก็พอแล้ว Just have me and you baby me and you.
ค่ำคืนที่ฉันมีเธอ เธออยู่ตรงนี้ เธออยู่ตรงนี้ เวลาทุกวินาที เธออยู่ตรงนี้ เธออยู่ตรงนี้ เวลาผ่านพ้นเป็นปี เธออยู่ตรงนี้ คงอยู่ตรงนี้ แม้ตอนกิน เค เอฟ ซี เธออยู่ตรงนี้ คงอยู่ตรงนี้ ก็ขอแค่เราได้ไปด้วยกันก็พอแล้ว ไม่มีเรื่องราวมากมายวุ่นวายฉันพอแล้ว ก็ขอแค่เราได้ไปด้วยกันก็พอแล้ว Just have me and you baby me and you ก็ขอแค่เราได้ไปด้วยกันก็พอแล้ว ไม่มีเรื่องราวมากมายวุ่นวายฉันพอแล้ว ก็ขอแค่เราได้ไปด้วยกันก็พอแล้ว Just have me and you baby me and you
นี่เขาเรียกว่าทำไข่
ขนมปังไข่
ขนมปังไข่ พี่น้องทางเรือนจำร้อยเอ็ดเฮา
เกาหลีครับนี่
อย่างเกาหลีโอ้ อย่างอีหลีอย่างอย่างอีหลีอ๋อเหรอ
หมูกระทะเกาหลี
อย่างอีหลี นี่บรรยากาศ พี่น้องทางเรือนจำร้อยเอ็ดครับ มาเป็นครอบครัวใหญ่
อย่าไปเมื่อกับมูอยู่นี่กันนะ มูเอาแตใจนั่นนะมูเอาให้ยังไง เออ
Just have me and you baby me and you
เอ๊ะหมูว่าตาย
เออ
ลมลมลงข้างล่างไหม
อืม
จับมือและหันมองตา บอกรักจากหัวใจ
อ่า เหลือต้อง
ลมเย็นโชยพัดมา อาจจะหนาวจนหัวใจสั่นไหวแต่ว่าฉันอุ่นใจ ก็เพราะฉัน